ช่อน
ไอช่อนครับไอช่อนที่ไหนได้ไอช่อน โอ้โอ้ถือเบ็ด ลุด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  สวัสดีครับติดบิวบัญจีตครับมื้อนี้ก็ ออกไม้ครับ ตกปลาคือเขา มาครับ เส้นน้องครับสองคน ไม่คือตีพาดง่าไหม
อืม มันกี่อะไร
โอ้ยปลาเนาะมึง
เขาก็เอาขืนของของเขาก็เอาขืน เขาตกได้แล้วเนาะ
ใส่เงี้ยยังตก
เนี่ยนอนเนาะ
เงี้ยนอนบ่
อืม
ยังไปอีกบ่ได้ติ
ไหน
ใส่เงี้ยนอนแบบใด
นี่นี่นี่
นอนยางอีกแล้วครับ
นอนยางนอนยาง
เงี้ยมันมา
เนี่ยมาเนี่ยมา
ไปครับ หลังฝนตกแล้วแดดออก ฮ้อนขนาด เต้นไหม เอาถอดเกือบเป็นหยัง
เปิดดึงเกือบขาไปเลย
ไป
แจ้งมัน ความว่า
สวมขี่ผู้ใดอยู่นี่ ทุรักทุเร ไปยากฮะ ไม้ก็งามงามครับลองไปเอ้าไผ่น้องๆมันกัดหรอบ่ มาเบิ่งครับมือนี่ มีผลงานบ่ครับ ไม้งามเลยครับไม้ นี่ผมใส่กับปลายางคือกันครับ ทางพุ่นเขาไว้ตกที่เนาะแม่นบ่บ้านเขา
มึงมึงนั่นมันตกอยู่นั่น
เจ้
เมื่อวานเลย เมื่อเลยตกไงเมื่อวาน
อืม หมวกก็บ่ได้เอามาบ้านคือแดดแท้
ไปยังบุ
ตบตบ
ไปจะลงที่อยู่ได้มันสิไปยังครับทุกคนเลยบ่
เฮาเขา
เออ
เขาบ่อยู่ตัว
มันมีคนว่าไฟก็ไปตก
ได้หันไปอีกมีซุ่มคนอยู่ติซุ่มหั่น
มีสองซุ่มแต่บ่มีคน
คือบ่กู้เบ็ดหนีซั่นเดะ
เนี่ยเบิ่งอันใดเขาบ่มีคนเขาสิเอาปอมมาไว้ อยู่เหงาเบ็ดนี่
อื้อ ใบไม้ขาดเป็นราว
ครับ เฮ้ยการเราเช็ด
กัดแล้วเอาแม่น้องพัดแม่โอ้มันคายแล้ว มันคายของตัวมันคาย ไปห่มไม้ไปห่มไม้
นี่เนี่ยที่เอาที่ให้เขาไปเช็ด
ฮะ
ที่ให้เขาไปโอ้
สิไปหัน
เออ
ปากกาตายตอนนี้บ่ได้มันตกปากกาเล่น เนี่ยในห่มไม้เนี่ย
เออ เที่ยวแต่จังสีดีป่า
เอามันก็ตียากแล้ว ใส่ความเก่งว่ะ
อืม โอเค ต้องเจง
เนี่ย
อันต้อง
เกาหลีคือประเทศใด
โอ้โหใส่อัน อันนี้ขึ้นมาคีปเปอร์ขึ้นมา
อืม
มันเฮ็ดเอาไปสิ โอ้โห
อิหยังสิมากัดเราอยู่นี่เราตีแล่นๆอยู่นี่
โอ้โห
มีแนวกัดอยู่บ่
เออคือกัน นี่เห็นมากัดเลย
กบยางแต่งเอง
ตกแต่งจริง
เอาเบ็ดไทเทมาใส่
อ๋อตรงนี้ใช่ที่
อืม
นี่ให้ที่ได้คมดีจัง
เฮ้ยบอลได้แล้วอิหยังน่ะ ไปยังไปยัง
โอ้โหไม่รู้ว่ากันยังไง ตบมือให้เจ็บเลย
เออ ไปยังไงน้องปลาในติ
อ๋อเหมือนกัน มันหมอนทองออกมาเลย
หือได้หรือติ เอา อิหยังวะ โอ้ขี่โกงกันต้นนี่ เปลี่ยนเป็นหนอนยางติ
เออ เท้าเท้าครับเท้าเท้า
อ๋อเอาเปรียบกันโพด
ปั๊บโหลดมา
ไอ้
ไม่สองไม่แรกข้อหยา
อืม ต้องให้เซียนน้องเปิดก่อนครับ
ต้องเปิดต้องเปิด
มา มันต้องไหลแท้ละบานได้แท้ละ
ต้องเปิดต้องให้สิไหล
เอาเฮาไปยืนฟังให้หน้าตีมาผินบ่มีปลาติ เนี่ย
ฟัง ว่านบ่ได้บ่กัดเลย
อืม
แต่ว่าอยากไปฟัง ถ้าเขาถ้าซุ่มแถวนั้นบ่มีคนหรอกแต่ว่าย่านเขาว่ากัน
อืมของแท้หมันคือเก่าหมันตลอด
หมานคือเก่าคนมันสิหมาน
หน่อยหน่อยก็ซุมื้อวานตอนนี้
น้อย
หน่อยก็หลายพร้อม
บ่ได้ซ้ำนี่สองตัววัน
แม่นบ่ใหญ่กว่านี้หมดซุตัว
อืม หมอมันมีห้าตัว เออเอ้ยเนาะซ้ำนี่ล่ะซ้ำนั่นไงน่ะสามตัวซ้ำนี่สองตัว
อืม เปลี่ยนคือกันครับ
<laughs> โอ้มันจะบอกบ่ขายคำเลยวะ
อืม
ต้องเปิดไม่แรกเลย
ต้องเปิดไม่แรกื
อ ม
ไปเฮาหาแต้มของเฮาตัวบาทนี่ เฮาได้เหรอ บ่ยอมหน่อยนะครับ ไปไปใส่กันไป
เปิดไปบ่ได้
เฮ้ ไม่แลกด้วย
นี่เจ้าของไปรับเลยทางไม่
เสตีเข้าไปข้างไว้เนี่ย
ไม่เสีย
เบิ่งเบิ่งสิตีสู้เบิ่ง ไอ้แล้ว
เออ
เรียนเขานี่วะ อู้ใหญ่อยู่เด้อ เรียนเขาเวทเขา
ตาบอดดอกเคยบอกเร็ว
ปะควา
เฮ้ย
ปะควา
ว่าเจ๊
เอา
เออ
ปะควาครับปะควา
เออกูพอกับกินเงี้ยนี่คือการ
เอา ว่าอยู่มันก็ดีนังสีวะ
เอ๊ะ
ปะควาครับปะควา
เต็มปากด้วยวะ
ปิดคิวอะ
คิวอีหลี เออ
ปิดคิวกับมาหวานปะควาครับโอ้ โอ้หมานนี่เต้นล่ะ
ไม่ หมานอยู่
<laughs> หมานปะควา
โอ้มันประคอ เออถอดเต็มข้างเลย
อ๋อตัว โอ้ ปลาโท
เยอะ
นี่ครับ มาพิษคิว
เยอะที่กัน
หันไล่นี่เลยปะควาโอ้ เต็มเต็มครับ
เต็มปาก โอ้ เต็มปากมันงามเลยว่ะ
เต็มปากไอ้เนี้ย โอ้วัดประเบียดใหญ่มังหันดึงยาก
เนาะ เห็นว่าตบไงเห็นว่า ที่ไหนได้ ไอ้ช่อน
ไอช่อนครับไอช่อนที่ไหนได้ไอช่อน โอ้โอ้คือเบ็ด ลุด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 
ชิบชิบ โอ้ ย
กำน้ำบ่โอ้
ต่อชิปเปอร์
ลุดเองไม่ได้ปลด
ชิปเปอร์มันหลุดตอนปล่อยตัว โอ้
เอ้ยตาย
ได้เสียงเลย
เกือบตกน้ำ
ยับบ่ได้
เกือบบ่ได้
บ่ได้สิ
โอ้ย ได้เหมือนโรเบิร์ต เอาล้างมือกันครับ โอ้ยโอ้ย
เกิดไม่ได้
หยังวะ
คนละหมาเอ้ยคนละ เก่งคนละอย่างนะ
มัน เก่งคนละอย่าง
ปลาคอก็มีเก่ง
เสี้ยนประคอบเสี้ยนประแบดครับ อย่าดิ้นล้างมือเลยทั้งบ่อยากบาย เรียบร้อยผลงาน หนึ่งแต้มครับมือนี้ โอ้ยหมานคนละป่าเฮา แป๊มกันได้อยู่
ครัวเนาะ จับกันทีนี้กันเลย
เอาไว้นี่ซะก่อน <laughs> ลากมาซาๆคือบ่มีหยังกัดไหม
อย่างแรกได้แก้กเลยสิ
ไอ้แกกเลยวะ โอ้เข้ามือได้บาดน้อง <laughs> คนละแต้มแล้วครับคนละแต้มแล้ว มาสิได้กินแฮวว่าแม่นตอนนี้
ไม่แห้ว ไม่มีแห้วนะลูกนี้
ยามอีกกันนะเทียมมีอีก
อืมน้อยเติมไปเติมมา อย่าตะคิวมันสีมาก
โอ้แบดใหญ่แท้เด้อว่างั้น ไปเอาสิใหญ่มองครับ พ่อได้ปนแรงครับ ไปใหญ่มองครับบ้าน โอ้ทุลักทุเล งานขึ้นมา ฟัง บ้านเขาครับ โอ้ทางไหมมันไปยากแท้ ทางเห็นหน้าครับ <laughs> เขาเห็นผู้เบาบ่เขาเลยเบะปากใส่ แล้วเห็นผู้เบาแล้วเขาเลยเบะปากให้ผู้เบา ต้นนี่เห็นเขาเจ้าเก็บไปกินเนี่ยเอายอดดิ เนี่ย เขาเจ้าว่าได้ได้ได้เขาเจ้าว่า คือสะเดา
ที่มันก็
กินได้ไปไปตีไม้แรกกันนะเทียนมัน นะไป ปล่อยเส้นมองลุยก่อนครับไม้แรก อ๋อลมแห้งเถอะ ตีข้างพี่ดอก เออตีไกลเถอะ
แบบนี้
อยู่ไกลนะป่าไม่อยู่ไกลดอก
อืมอยู่แต่ จะเป็นตะกวนจ้ะ แต่มันหนักกว่านี้ เออไปลองเลย
ลงไปอีกบ่ได้ติ
ต้องอยู่ข้างล่าง
เออ ล่มไหม ไหม โอ้ปลาแบดบ่เฮ็ดปลาแบดตายนี่ คือว่าตาย ตายมาน้องปลาตัวตัวใหญ่ไหม พี่ไหม แบดตายครับคุณ เนี่ยตัวบักใหญ่เลย ปลาผู้ใดจังมา ตีเราปล่อยไว้นี่ เมื่อเบิ่งสิกอขึ้นมาซุเบิ่งครับ อัดไงดินี่ ได้รุ่นนี้ก็ เกี่ยวโพดแล้วน้องมันขึ้นอืดจังซี่วะ ป๊าดบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่พี่อะพี่น้อง เบิ่งโลด อื้อ บ่แม่นตัวน้อยเด้อตายนี่ มันโลพุ่นดินี่ไว้เบ็ดยกบ่ขึ้น <laughs> ปาดสิโธ่ ปาด รุ่นนี้ไหม เบิ่งให้เทียบใส่กับเกือบบุด เอาตายวางยาดิ เมื่อวางเมื่อวานนี่ เบิ่งครับกับเกือบรถ ปาด นี่คักแต่
ได้รุ่นมาเลย
โอ้ยได้ดูนี่พอได้แล้ว แปะสองวะว่าสั่นกับโล่โล่โล่ปลายวะ คุณน่ะ
เออยัง
ยังไง ตกได้อยู่นี่แล้วตกได้ก็โยนลงนี่แหล้วเฮาว่า เกาหลีขี้เปียก อ๋อปลาแบดใหญ่ครับมันซ่อน มันซ่อนแห้ง ติดเบ็ดรุ่นนี่ก็จะดึงมวนเนาะ มันซ่อนไหนซ้ำมันซ่อนครับมัน ตายแล้ว ถ้าเบิ่งแต้มผลงานเฮาครับมันสิได้อีกวะปลา เดินสิไปแบดอีกก็จะได้ปลาควายอีก ไม่สิบ่ได้เลย <laughs> ว่าสิลงมาตีเบ็ดไหมพ่อก่อน เปียห้อยหลากแหง่ขึ้นมา หลากปลามานำบ่ อือคือเบาแท้ ลม จัก ไปทางไหน ลมบ่เกี่ยวน้องๆคอยปลากัดเนาะ ว้า ได้เสย ผ่านกลับแล้วครับมันล่มบ่ได้ ไม้เฮาล่มแห้งครับ กลับครับ ฝากติดตามฟังติดอยู่บัญชีนำนะครับเด้อ คลิปหน้าพรไหมครับครับ ได้ ยอดสะเดาครับพระเจ้าว่า